สวัสดี นักเรียน ชั้นม.1 ห้อง ขี้นะครับ วันนี้ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ที่ เราได้แก้ สมการ เชิงเส้น ตัวแปรเดียว ซึ่ง ปรากฏว่า เป็นไปด้วยความ ยากลำบาก ทั้งตัวครู ในการสอนนะครับที่ต้อง สอนที่ห้องแล้วก็ให้เรียนศึกษา วิธีทัศน์ด้วยตนเอง วันนี้ เราจะขอทบทวนโจทย์เดิมก่อน นะครับทีเนี้ย ครูก็จะพูดถึง วิธีการแก้สมการ พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จากการที่นักเรียนแก้สมการ แล้วไปต่อไม่ได้ ขณะที่ทั้ง มีโจทย์ให้ เริ่มเขียน คำว่าวิธีทำก็ไม่เขียน เขียนโจทย์อีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบก็ไม่เขียน ครูก็ไม่รู้ว่า เกิดจากสาเหตุใด อันนี้คือข้อแรก นะครับ ย้ำอีกทีนะการแก้สมการ มีสองฝั่งให้มองเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาหรือจะมองเป็นข้างก็ได้พูดว่าข้างซ้าย ข้างขวาก็ได้ นะครับถ้ามันบวก ถ้ามันลบอยู่ ก็ไปบวก ถ้ามันบวกอยู่ ก็ต้องเอาไปลบ ถ้ามันคูณอยู่ ก็ไปหาร ถ้ามันหารอยู่ ก็เอาไปคูณที่พูดมาเนี่ย ก็คือว่า สมการ ที่เราจะแก้เนี่ย เราต้องการหาคำตอบสมการคือหาค่าของตัวแปร แล้วมันติดอุปสรรคอยู่ เรามองเป็นอุปสรรค ใช้คำว่าติด นะครับใช้คำว่าติด ถามว่ามันติดอะไรอย่างในข้อหนึ่ง นี่โจทย์มันคือ 2.6 เท่ากับ c ลบ 0.2 เราใช้สมบัติสมมาตรก่อน สลับ ย้าย จากฝั่งขวามาฝั่งซ้าย จาก ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา เครื่องหมายไม่เปลี่ยนตัวแปรไม่เปลี่ยนเนี่ย ทีเนี้ย คำว่าติดอะไร ให้บอกว่าติด -2 มันมี -2 อยู่ ย้ำอีกทีนะครับ มันมี -2 อยู่ครูไม่พูดคำว่าติด -2 นะ ครูไม่พูดคำว่าติด -2 ครูพูดว่าลบศูนย์ไม่ใช่-2สิ ลบ 0.2 ถ้าครูถามว่าติดอะไรอยู่ ก็ติดลบ 0.2 ทำไงให้ลบ 0.2 กลายเป็น 0 ก็ต้องมา บวก 0.2 ทีเนี้ย ครูไม่เขียนว่านำ 0.2 มาบวกทั้งสองข้างสมการแต่ครูทำให้ดูเลย โดยที่เอาบวก 0.2 มาบวกฝั่งซ้าย แล้วก็บวกฝั่งขวา โอเคไหม เนี่ยทีเนี้ย ถามว่าฝั่งซ้ายเหลืออะไรก็เหลือแค่ 4 เพราะว่าลบ 0.2 บวก 0.2 ก็ได้ 0 4 บวก 0 ได้ 4 ข้อนี้ ก็ตอบ c เท่ากับ 2.8 แต่อย่าเพิ่งตอบ เราก็ต้องเอา 2.8 เนี่ยไปแทนค่าในสมการ โจทย์นั่นแหละแทนค่าในโจทย์ทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ว่า นักเรียนเนี่ยเขียนมั่ว ฝั่งซ้ายมันเป็น 2.6 แต่บางครั้งเนี่ยครูเคยเห็น ข้อนี้ นักเรียนได้ 2.4 คำตอบคือ 2.4 c เท่ากับ 2.4 แล้วไปแทนค่า เขียนด้วยปากกาสีแดงเนี่ยตรงเนี้ย 2.4 ลบ 0.2 ให้ตายยังไง ก็ไม่ได้ 2.6 เท่ากับฝั่งขวานักเรียนก็เขียนเท่ากับ มาอยู่ ก็เลยงงว่า นักเรียนเขียนเฉยๆแต่ไม่ได้ตรวจสอบคำตอบของสมการ ว่าสองฝั่งมันเท่ากันหรือไม่ ถ้าสองฝั่งเท่ากัน สมการเป็นจริง หลายคนเนี่ย ได้สอบ เขาเรียกว่าสอบทดสอบความเข้าใจ ก็แก้สมการมาส่งครูแล้วก็ถามแบบเนี้ยตั้งแต่ถามว่าอย่างข้อ 2.2 ติดอะไร ขอไปครับหาค่าตัวแปรอะไร ตัวแปร h ติดอะไรอยู่ติดบวก10อยู่ ทำไงให้บวก10กลายเป็น0ก็ ลบ10กี่ฝั่งก็บอกว่า2ฝั่ง ของทั้งสมการ นำ10มาลบทั้งสองข้างสมการถ้าจะเขียนเป็นประโยค ถ้าแสดงวิธีให้ดูก็เขียน h บวกลบ10ขออภัยครับ h บวก10ลบ10เท่ากับลบ25ลบ10ทีเนี้ยปัญหาเกิดขึ้นในข้อนี้ บางคน มีปัญหาแล้ว เนี่ยมองไม่ออก มันมีแต่ผู้ชาย 25 คน ผู้ชายอีก10คนบางคนยังตอบ h เท่ากับลบ15มาอยู่ทั้งที่มันมีแต่ผู้ชายฝั่งซ้ายอ่ะมันเหลือ h ฝั่งขวา ก็เป็นผู้ชาย35คนลบ35ตรงเนี้ยหนูก็ลืมและอย่าลืมว่า ได้ h เท่ากับ35แล้วก็ไปแทนค่า ในโจทย์ก่อนเพื่อดูว่า2ฝั่งมันเท่ากันหรือไม่ ถ้า2ฝั่งเท่ากันสมการเป็นจริงแสดงว่า ลบ35เป็นคำตอบของสมการเนี่ยครูจะถามเนี่ย สองฝั่งเท่ากัน สมการจะเป็นจริงแสดงว่าคำตอบสมการคือเท่าไหร่ อย่างเงี้ยบางคนก็ไปตอบลบ25ทั้งที่ตัวเอง หามาได้ว่า มันเท่ากับ ลบ35อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่เรียนไปแล้วเนาะ อย่างข้อนี้ ย้ำอีกทีนะ มันคือ s นะ ไม่คือใช่คือเลข5นะ เพราะถ้าเป็นเลข5มันก็จะไม่ใช่สมการที่มีตัวแปรสิ บางคนไปเขียนเลขเป็นเลข5 s ส่วนลบ4เท่ากับ4อ่ะอย่างเงี้ยข้อนี้ ถามว่าติดอะไร คำตอบคือ มันมีลบ4หารอยู่ฟังชัดๆนะมันมีลบ4หารอยู่ครูไม่พูดอันเนี้ยที่ครูระบายสีเขียวเนี่ย ว่าเป็นติดลบ4นะครูพูดคำว่าลบ4ทีเนี้ย ถ้าครูถามต่อติดอะไร เราต้องการหาค่าตัวแปร s ก็ถามว่า ติดอะไรให้ตอบว่าติดหารลบ4เพราะ s มันเนี่ย หารด้วยลบ4ไม่ใช่บอกว่าติดลบ4ตัวลบ4มันติดหารลบ4มันติดหารลบ4ก็ต้องเอาไปคูณมันติดหาร ถ้ามันหารอยู่ก็ต้องเอาไปคูณคูณเท่ากับเท่าไหร่จำนวนนั้น เนี่ย pattern มันเดิมหมดตัวเดิมหมดแล้วที่สำคัญนะครับบอกแล้วว่าทั้งในห้องเรียนและในคลิปวิดีโอว่าเครื่องหมายเท่ากับต้องตรงกันเอาโจทย์ไม่นับเริ่มนับตั้งแต่วิธีทำ ก็เขียนมาอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ ที่ตัดทอนเนี่ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ครู ฝั่งซ้ายเหลือแค่ s ฝั่งขวา4คูณลบ4ก็เคยให้ท่องไปแล้วบวกคูณลบเป็นลบคำตอบข้อนี้เป็นลบ16แล้วอย่าลืมว่า ไปแทนค่าลบ16ในโจทย์ด้วย เนี่ยสีแดงเนี่ยก็ต้องเขียนบางคนก็เขียน บางคนก็ไม่เขียน งงมาก จดหน้ากระดาน แท้ๆยังจดมาผิด เนี่ย ครูคิดว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่านักเรียนเนี่ยเรียนแต่ออนไลน์สบายครูไม่ให้จดครูไม่ให้ทำอะไร เนี่ย พอมาเขียนวันที่เนี่ยก็เขียนวันที่อย่างย่อทั้งที่บอกแล้วในห้องอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ ดูข้อต่อไป เนี่ยเห็นไหม ข้อนี้ก็ pattern เดียวกัน เมื่อกี้ข้อ 3.4 อันนี้ข้อ 3.5หาค่าตัวแปร t ติดอะไรอยู่ ต้องตอบว่าติดหารลบ8ทำไงให้ลบ8กลายเป็น1ก็ต้องไปคูณด้วยลบ8กี่ข้าง2ข้างอันนี้คือบทสนทนาที่ครูเคยถามนักเรียนบางคนไปแล้วนักเรียนบางคนเนี่ยก็ตอบได้เห็นไหม เนี่ย ลบ8คูณลบ8ทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายจะเหลืออะไร pattern เดิมก็เหลือแค่ t ฝั่งขวา ลบคูณลบ เป็นบวกฝั่งซ้ายก็เท่ากับ80เนี่ย pattern เดิมหมดตรวจสอบสมการด้วยปากกาสีแดงข้างบนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเนี่ย ตรวจสอบแล้วถ้าไม่เท่ากันสองฝั่งไม่เท่ากันอย่าไปตอบ เท่ากับไปเขียนเครื่องหมายเท่ากับแล้วมาตอบนะก็ต้องมาดูว่าทำไมมันไม่เท่ากันก็มาดูตรงนี้ ตรงวิธีการแก้นี่ ว่ามันผิดตรงไหน เข้าใจไหมครับ อ่ะทีเนี้ยดูต่อ pattern เดิม pattern เดิมคือวิธีการเหมือนกัน วิธีการทำเหมือนกันแต่ข้อเนี้ย มันติดคูณ9อยู่หาค่า w อันนี้คลิปเนี้ย ห้อง7กับห้อง9จะได้ดู เห็นไหมครับติดคูณ9อยู่มันคูณอยู่ก็ต้องเอาไปหารหารด้วยเท่าไหร่ ก็หารด้วยจำนวนนั้นก็ติดคูณ9ก็ต้องหารด้วย9เนี่ย สองฝั่ง ได้ค่า w มาก็อย่าลืมแทนค่า w ใน โจทย์ สองฝั่งเท่ากันเขียนเท่ากับใคร เท่ากับไปด้วยแล้วก็ตอบ เนี่ย pattern เดิมเลย นี่ก็ pattern เดิม ทีเนี้ย บอกแล้วจริงๆแล้วนะ ตัวแปรเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้แต่เราไม่นิยม เราให้ตัวแปรมาอยู่ฝั่งซ้ายเราก็ใช้สมบัติสมมาตรนะครับในบรรทัดเนี้ย เนี่ย บรรทัดเนี้ย -2 x เท่ากับ -14 -2x -2มันเท่ากับ x ก็คูณอยู่แสดงว่าถามว่าติดอะไร ต้องตอบว่าติดคูณ -2 เพราะตัวนี้มันคือ -2 ไม่พูดว่าติด -2 นะ ที่สีเหลืองๆเนี่ยมันคือ -2 ติดคูณ -2 อยู่ก็ต้องไม่หารด้วย -2หลายห้องครูถาม10คูณ a ได้เท่าไหร่ ยังตอบไม่ได้เลย นั่งนิ่งกัน ครูต้องการให้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนนะครับ ถ้าเรียนที่ออนไซต์ ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการตอบ ติดคูณ -2 ก็หาร -2 เนี่ย pattern เดิม วิธีการทำเหมือนเดิมหมด ได้ค่าตัวแปรมาแล้วก็ไปแทนค่าแทนปุ๊บถ้ามันเป็น สองฝั่งมันเท่ากัน ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาสมการเป็นจริงแสดงว่าที่เราหาค่าตัวแปรมาได้มันเป็นคำตอบสมการ บางคนอ่ะ ไม่ได้ดูไง ไม่ได้เรียนไงเขียนคำว่าสมการก็ยังเขียนผิด เห็นไหมครับ ข้อนี้ก็ pattern เดิม คำตอบอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็น จำนวนเต็ม อย่างข้อนี้ติดอะไรอยู่ ก็ติดบวก10ขออภัยครับบวก1/3อ่ะก็ต้องลบด้วย1/3สองฝั่ง ไม่ใช่หน้าที่ครูมาสอน ในการลบ เศษส่วน ไม่ใช่หน้าที่ครูมาสอนนะ2/3ลบ1/3เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ครูมาสอน ความรู้ประถม เราได้ค่า n เสร็จปุ๊บ ไปแทนเหมือนเดิม มันต้องมีให้ครบองค์ประกอบทุกอย่างต้องครบ นะครับ สัปดาห์นี้ บางห้องเนี่ย จะไม่ได้เรียนกับครูก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ย สองข้อนี้เป็นข้อที่ท้าทายมาก มันอยู่ในข้อ5ใหญ่ก็ยังเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.3 ขอไข่ หน้า36อยู่ นะครับ ข้อนี้ ฟังดีนะครับ คลิปนี้ ไม่ต้องจดใช้เมื่อครูเฉลยเสร็จปุ๊บให้แคปหน้าจอแล้วไปตอบคำถาม5ข้อ ครูจะถามขั้นตอนในการแก้สมการต้องตอบให้ถูกถ้าใครตอบไม่ถูก5ข้อ ครูจะถามเป็นรายบุคคล ในห้องครูไม่ยอม ต้อง ไม่มี นักเรียนที่แก้ไม่สมการไม่เป็น โอเคไหม ดูข้อนี้นะครับคลิปนี้อาจจะยาวเหมือนเดิมครับแพทเทิร์นเดิม เขียนโจทย์ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นอย่าเพิ่งตกใจ เขียนโจทย์ก่อนทีเนี้ย ข้อนี้มันยากตรงไหนรู้ไหม มันยากตรงที่ว่า มันมีตัวแปรนะ คือตัวแปรนะ y นะ ไม่ใช่ตัวแปรติดลบ y นะครับ ทีเนี้ย ถามว่า มันติดอะไรอยู่ ข้อเนี้ยมันแฝงอยู่ บอกแล้ว เคยพูดไปแล้ว ในเรื่องของนิพจน์ชนิด ลบ y มันคือมีลบ1คูณกับ y อยู่ ลบ1คูณกับ y มันเลยได้ลบ y ดังนั้นจริงๆแล้วข้อนี้ มันติดอะไรอยู่ ดูนะครับดู เนี่ย มันติดลบ1ส่วน6คูณกับ y อยู่ ฟังดีนะ บอกแล้วว่าลบ y คือลบ1คูณ y ดังนั้น มันคือลบ1ส่วน6คูณกับ y อยู่ เท่ากับ ลบ8คือฝั่งซ้าย เรากระจายฝั่งซ้ายออกมา ฝั่งขวาเหมือนเดิม ทีเนี้ยทำยังไงต่อ สมาธินะครับ มันติดอยู่ในรูปของการหาร ติดขอไปครับ มันติดอยู่ในรูปของการคูณ แต่เป็นเศษส่วน ฟังดีๆ เราจะเอาอะไรมาคูณ นะครับ ทีเนี้ยมันไม่ใช่ มันติดคูณลบ1ส่วน6ก็จริง แต่ครั้งเนี้ย เราก็ต้องเอาไปหารด้วยอะไร หารด้วยลบ1ส่วน6อ่ะทีเนี้ย มันเป็นความรู้ประถม นะครับ ก็ต้องหารด้วย ครั้งเนี้ย ครูขออนุญาตเขียนเครื่องหมายหารนะครับลบ1ส่วน6เครื่องหมายเท่ากับครูไม่ตรงกันละอ่ะเดี๋ยว จะหาว่าครู ผิดสัญญาอีก เอาใหม่นะครับ มันติดคูณลบ1ส่วน6ก็ต้องไปหารด้วยลบ1ส่วน6กี่ฝั่ง ก็2ฝั่ง โอเคเขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้ ข้อนี้นะครับ เป็นข้อพิเศษนะ คิดตามทีเนี้ย ฟัง เอาฝั่งขวาก่อน นักเรียนครับ ถ้าใคร ที่โรงเรียนเคยสอนดีนะ ตอนประถมนะ จะได้ยินประโยคนี้ เปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ คือเป็นเครื่องหมายคูณนะอ่ะเป็นจุดดีกว่ายังไม่เข้าใจ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วน คือจากลบ1ส่วน6ก็กลายเป็นลบ6ส่วน1นี่ ถ้าอยู่รูปของการหารเศษส่วน นักเรียนครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน เป็นสิ่งที่ เรา เคยได้ยินตอนประถมนะ ถ้าเคยได้ยินนะ โอเค จบ ทีนี้ เอาฝั่งซ้ายก่อน มันจะง่าย ดู เอาง่ายก่อน มันเป็นเศษส่วนคูณกันอ่ะ เอาเนี้ยมาคูณกันก่อน เอา2นี้มาคูณกันก่อนเพราะ3วงเล็บเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันคูณกันอยู่ เราสามารถ ใช้สมบัติสัจที่ การคูณได้ อ่ะทีเนี้ย มันเป็นตัวเดียวกัน ลบ1ส่วน6คูณลบ6ส่วน1มันตัดทอนกันได้ทั้งหมด เหลือแค่1เพราะลบคูณลบเป็นบวก1ส่วน6คูณ6ส่วน1ตัดทอนได้6 1 6ได้หมดเหลือ1เห็นไหมครับฝั่งซ้ายอ่ะมันจะเหลือแค่1คูณ y คูณ1มันก็ได้ y เนี่ย ฝั่งซ้าย ได้ y ฝั่งขวานักเรียนครับลบ6ส่วน1ก็เท่ากับลบ6นั่นแหละ ดังนั้นน่ะ มันจะเหลือแค่ลบ8คูณกับลบ6เนี่ย แพทเทิร์นเดียวกันเลย ลบคูณลบเป็นบวก8 6 48ดังนั้นค่า y เท่ากับ48อย่าเพิ่งเขียน คำตอบว่าตอบไปแทนใน ข้างบนก่อน ในโจทย์กลายเป็นลบ48ส่วน6ถ้าท่องเครื่องหมาย เห็นไหมครับฝั่งซ้ายนะ ลบ หารบวกเป็นลบ6 1 6 6 8 48ฝั่งซ้ายได้ลบ8ฝั่งขวามันก็ลบ8 สองฝั่งเท่ากันสมการ เป็นจริงอย่างนั้น เราได้คำตอบของสมการแล้วว่า48เป็นคำตอบ ของ สมการ เนี่ย จบ ในข้อนี้ มีความซับซ้อนนะครับ เนี่ยดังนั้นน่ะ เข้าใจอยู่ว่า มันติดคูณลบ1ส่วน6เราเลยต้อง ไปหารด้วยลบ1ส่วน6แต่ทีนี้ดู คนมีไหวพริบจะตามครูทัน นักเรียนครับ นักเรียนจะเห็นว่า มันเปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนดังนั้น ถ้าฝั่งนี้นะครับถ้ามันติด คูณด้วยเศษส่วน อย่างข้อนี้ คูณด้วยลบ1ส่วน6หนูก็ต้อง เข้าใจว่าต้องไปหาร แต่มันก็ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณดังนั้นฝั่งนี้นะครับ ถ้าข้อไหนมันติดอยู่รูปของเศษส่วน เราก็ต้องไปคูณ คูณด้วยอะไร คูณด้วยบทกลับ ติดลบ1ส่วน6ติดคูณลบ1ส่วน6ก็คูณด้วยลบ6ส่วน1อ่ะถ้าใครมีหนังสือ หนูจะเห็นข้อ 5.6 มันติดคูณ ลบ5ส่วน8คูณกับ x อยู่ ดังนั้น ถามว่า เอาอะไรไปคูณจริงๆต้องไปหารแต่ถ้ามันติดรูปของเศษส่วน ก็ต้องเอาไปคูณ คูณอะไร คูณลบ8ส่วน5อย่างข้อเนี้ย โอเคไหม เนี่ยจบละ ขีดเส้นใต้ พอดีว่าครูเนี่ยไม่ได้ เพิ่ม เอ้ย ไม่มีบรรทัดเขียน โอเค ตรงนี้ จบ ในข้อนี้ แพทเทิร์นเดิม ข้อ 5.5 จะง่ายกว่าข้อ 5.4 แต่ต้อง ทำความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ จริงๆอ่ะ เชื่อว่า นักเรียนหลายคนทำได้แล้วแหละ ง่ายๆคำตอบไม่จำเป็นต้องเป็น จำนวนเต็มอย่างเดียว ข้อนี้ หาค่า y ติดอะไรอยู่ ติด 175 ติด คูณ 175 ดังนั้นทำไงก็ต้องเอาไปหารด้วย 175 กี่ฝั่ง ก็ต้องตอบว่า 2 ฝั่ง นำ 175 หารตลอดทั้งสองข้าง ของสมการ โอเค ตัดทอน 175 1 175 1 เหลือแค่ 1 คูณ y ก็ได้ y เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายได้ y ฝั่งขวาคำตอบเป็นเศษส่วนแน่นอน และคำตอบเป็นจำนวนลบด้วย เพราะอะไร ลบหารบวก เป็นลบ 25 1 เป็น 25 ลบ 25 1 เป็น 25 ลบ 25 เท่าไหร่ จะได้ 175 ก็คือ 5 ไม่ใช่ครับ ขอโทษที ต้องเท่าไหร่อ่ะ 7แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ต้องตอบลบ1ส่วน7โอเคไหม ข้อนี้ ตอบลบ1ส่วน7ไม่เชื่อไปแทนค่า พอดีว่า ครูไม่มีข้างบนเขียนแล้วนะ ครูขออนุญาตเขียนด้านขวามือนะ มันจะกลายเป็น 1.5 แต่เวลาเขียนอ่ะหนูเขียนด้านบนนะ บางคนก็ซื้อ เขียนอะไรก็เขียนตามครูหมดนะครับ ก็ตัดทอนดู 7 1 7 7 เท่าไหร่จะได้ 175 ก็ไม่ใช่หน้าที่ครูนะ มันคือ 7 25 25 ถ้าหนูเห็น 25 มันทำอะไรกับลบ1คูณกันอยู่ บวกคูณลบเป็นลบ ฝั่งซ้าย ได้ลบ25 ฝั่งขวาก็ลบ25 สองฝั่งเท่ากัน สมการเป็นจริง ดังนั้นคำตอบของสมการข้อนี้อยู่รูปของเศษส่วนคือ ตอบตอบ ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยปากกาสีแดง เครื่องหมายเท่ากับ ขอเป็น ปากกาสีน้ำเงินนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาประดิษฐ์ประดอยนะ เวลาตัดทอนอ่ะ อยากให้ตัดทอนด้วยปากกาสีแดง เวลาตรวจสอบคำตอบสมการที่โจทย์ด้านบนโจทย์นะก็ด้วยปากกาสีแดงใช้ให้เป็นระบบโอเคครับ เสร็จแล้ว ข้อนี้ ทีเนี้ยแคปหน้าจอไว้ ใครไม่เข้าใจไปดูอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปทำ ในเรื่องของ ทดสอบใน Google Form นี่แหละ เมื่อดูจบแล้ว 5 ข้อ ก็จะถามคำถาม ที่ดูในวิดีทัศน์นี่แหละ ถ้าตอบถูกหมดจะไม่ถาม แต่ถ้าตอบผิด เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัว ถามเป็นรายบุคคล ถ้าใครไม่ทำ คลิปนี้Google Form นี้ ถามเหมือนกัน โอเคไหม ครูพยายามเต็มที่แล้วนะครับ สอนทั้ง onsite สอนทั้ง on demand นะครับ สร้างคลิปให้ดู หวังว่านักเรียนทุกคน จะมีส่วนร่วมและเข้าใจที่ครูสอน วันนี้ ลาไปก่อน พบกันใหม่ ในการแก้สมการที่ยากขึ้น หวังว่านักเรียนจะ มีความพยายามและเรียนรู้ไปด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ